หลังจากผมลองทำคลิปรีวิวเกม Red Alert สอง ผมก็รู้สึกติดใจทำคลิปอะไรแนวนี้ครับ อยากทำอีก เพราะว่าถ้าผมทำแต่คลิป War Thunder เนี่ยผมคงเป็นบ้าแน่ครับหลังจากหา footage มาใส่ในคลิป
เฮ้ยผม ping แค่ร้อยร้อยร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ
ผมเจอแต่ทีมแย่ๆที่ไม่มีการ call out
ก็คือ
map แม่งก็ไม่ดู แล้วก็เซิร์ฟเกมที่แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมพูดแล้วก็แบบ
ของ
ท้ออะ แต่เอาเป็นว่าช่างมันไปเถอะครับ ในคลิปนี้ครับ ผมก็เลยจะมารีวิวเกมเกมหนึ่งครับ ชื่อ Morimiya Middle School Shooting ครับ ซึ่งถ้าคุณดูจากชื่อเกมคุณก็จะรู้ได้แล้วนะครับ ว่าแม่งเป็นเกมกราดยิงโรงเรียน แรงบันดาลใจของเกมนี้ครับ ก็มาจากเหล่าบรรดาเหตุการณ์กราดยิงต่างๆในอเมริกา เช่นกราดยิงโรงเรียนโคลัมไบน์อะไรทำนองนั้นครับ ผมไปเจอเกมนี้มาจากวิดีโอคลิปอันหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นนักเรียนหญิงถือปืนจุดสองสองไล่ยิงคนในโรงเรียน และก็คำเตือนครับ คลิปนี้ประกอบด้วยการจำลองหรือฉากที่เกี่ยวกับการกราดยิง การใช้ความรุนแรง ซึ่งถูกนำเสนอในบริบทของการรีวิว วิเคราะห์ ผมไม่สนับสนุนการกระทำที่เป็นอันตรายต่อบุคคลจริง หากคุณรู้สึกไม่สบายใจ โปรดข้ามหรือออกจากวิดีโอนี้ไป โอเคนะ พวกคุณก็น่าจะคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าใครมาทำเกมแนวนี้ออกมาให้เล่นวะ มามาครับ เรามาเริ่มจากประวัติเกมก่อนเลย เกมนี้เป็นเกม rpgmaker ถูกปล่อยในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด พัฒนาโดยคุณเอริก แปดศูนย์หก สามห้าเก้า ชาวญี่ปุ่น เป็นเกมฟรีโหลดเล่นได้ที่ Pixiv ของคนสร้างได้เลย และผมก็ไม่มีข้อมูลอย่างอื่นแล้วครับ นอกจากเกมที่ไม่มีอัปเดตมานานแล้วกับทวิตและ Pixiv ส่วนตัวของผู้สร้างที่ทำแนวยูริ สิบแปดบวกกอนิดๆมั้งครับ โอเคไม่ดีเลยไอ้เหี้ย เรื่องเกมนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงมัธยมปลายนิรนามคนหนึ่งครับ ซึ่งผมจะขอเรียกน้องว่าน้องโมริจังแล้วกัน เพราะว่าเรียกง่ายดี โมริจังนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกเพื่อนในห้องไม่คุยด้วย และพากันเกลียดเธอ เพราะสาเหตุอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เธอก็เลยมีความคิดที่อยากจะยิงพวกเขาเหล่านั้นให้ตายไปหมดในวันพรุ่งนี้ครับ และภาพก็ตัดมาที่วันต่อมาเลยครับ ซึ่งเป็นวันที่น้องจะไปทำตามแผนตัวเอง ตัวเกมนะครับก็จะปล่อยอิสระให้เราไปสำรวจอะไรต่างๆรอบบ้าน ซึ่งสภาพบ้านก็ไม่น่าอยู่เอาซะเลย ตัวเรานะครับก็จะได้รับรู้ว่าแม่ของน้องนั้นได้จบชีวิตตัวเองในห้องน้ำ และน้องก็เป็นคนแรกครับที่ได้ไปพบศพ แต่เธอก็ได้เตรียมใจไว้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าแม่ของน้องนั้นมีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายอย่างเห็นได้ชัด เช่น มีการทำร้ายตัวเองอะไรต่างๆครับ และพ่อของนางนั้นก็เป็นพวกติดเหล้า หลังแม่เธอตายไปนะครับ ตัวพ่อก็ได้หนีออกจากบ้านไปเลยครับ ทิ้งลูกสาวอยู่ตรงนั้นแหละ ในตอนแรกครับ โมริจังครับ ก็จะได้คิดฆ่าตัวตายตามแม่ไป แต่ความคิดอะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้หายไป และมันกลับถูกแทนที่ด้วยความแค้น และเกลียดต่อบรรดาเหล่าผู้คนที่ทิ้งเธอ เพิกเฉยต่อเธอ เอ่อ อารมณ์ประมาณว่าอยากให้ทุกคนรู้สึกทรมานเหมือนตัวเธอทำนองนั้นครับ และก็แจ็คพอตครับ เธอได้พบกับข่าวเด็กสาวที่เอามีดไล่แทงคนในชั้นเรียนเสียชีวิต สามสิบ ศพ บวกกับข่าวในช่วงนั้นครับ ออกเหตุการณ์กราดยิงอยู่พอดี ตัวน้องนะครับก็เลยได้รับแรงบันดาลใจจากส่วนนั้นเต็มๆ น้องก็เลยเตรียมวางแผนกราดยิงคนในโรงเรียนมัธยมต้นโมริมิยะของเธอเองครับ ตัวน้องนะครับมีปืนไรเฟิลล่าสัตว์ของพ่อที่ทิ้งไว้อยู่ในบ้านกับปืนพกก๊อกสิบแปดครับ และเธอเองก็ยังได้ทำระเบิดแสวงเครื่องมาใช้เองอีกด้วยครับ และในตอนที่น้องกำลังเข้าโรงเรียนพร้อมอาวุธครบมืออยู่นั้น ยามโรงเรียนนะครับก็ได้ออกมาทักน้องว่ามันไม่ให้เอาปืนเข้าโรงเรียน และคุยกับน้องด้วยความหวังดีเป็นห่วงเป็นใยครับ แต่ดูท่าแล้วน้องก็คงไม่อยากรับฟังใครแล้วครับ แม่งเป็นบ้าแล้ว ก็เลยเอายามไปเป็นคนแรกเลย และก็ได้เริ่มการสังหารหมู่คนในโรงเรียนต่อไปครับ โดยฉากจบของเกมนี้มีหกแบบครับ แบบแรกคือน้องโดนครูจับตัวได้ครับ และปลดอาวุธน้องได้ น้องที่ทำอะไรไม่ได้ก็แต่บ่นพึมพำก่อนจะได้เข้าซังเตญี่ปุ่นไป แบบที่สองคือน้องโดนสาวยันเดเระที่ไหนไม่รู้มาแทงตายครับ น้องบ่นพึมพำเกี่ยวกับการตายของน้องว่าเออมันทำให้เหมือนแค่เป็นผู้ก่อการร้ายธรรมดาคนหนึ่ง แบบที่สามคือโดนผอ.โรงเรียนยิงตายครับ ผอ.โรงเรียนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ แม่งพกปืนไรเฟิลในโรงเรียน แบบที่สี่ก็คือโดนระเบิดตัวเองตาย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ครับ แบบที่ห้าคือโดนตำรวจยิงตาย และแบบที่หกก็คือสว่างนั้นได้บุกเข้ามาในห้องเรียนที่น้องอยู่ และตัวน้องเองก็ได้ยอมมอบตัวกับสว่างโดยดี น้องแอบดีใจอยู่ในหัวลึกๆ เพราะว่าน้องได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จแล้วครับ และเราก็มาดูระบบของเกมมันกันบ้างดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ครับ ทำโดย rpgmaker ซึ่งมันก็ทำให้เรานั้นได้เล่นจากมุมมองด้านบนเอาครับ โดย Object หลักของเกมนี้นะครับ ก็คือตัวเกมนะครับจะให้เวลา ห้า นาที ในการยิงนักเรียนและคุณครูในโรงเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ โดยระบบการยิงของเกมนี้ครับ การจะยิงโดนหรือไม่โดนก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ความแม่นบนหัวเราครับ ยิ่งเลขเยอะ อัตรายิงโดนก็ยิ่งสูงตาม ค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ เราจะสามารถกดตัว E เพื่อเข้าสู่โหมดเล็งได้ครับ โดยในโหมดนี้ครับ จะเพิ่มความแม่นของตัวเราได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และตอนเรายิงนะครับ เปอร์เซ็นต์ความแม่นของเราก็จะลดลงเรื่อยๆ ยิ่งยิงรัวเท่าไหร่ก็ยิ่งต่ำลงเท่านั้น ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำให้ quick scope เอาครับ เล็งยิงเล็งยิงอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันจะรีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความแม่นของเราใหม่ มีค่าหลอด stamina ครับ ซึ่งจะอยู่บนหัวตัวละครเรา ตัวเรานะครับสามารถวิ่งได้ แต่ยิ่งวิ่งนานเท่าไหร่ ค่าความแม่นกับหลอด stamina ของเราก็จะลดลงตามไปด้วย ยิ่งค่า stamina เหลือน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นครับ และถ้าเกิดว่าเราโดนสาวยันเดเระแทง ผอ.ยิง ระเบิดของตัวเอง หรือตำรวจยิงครับ มันก็จะลดค่า stamina สูงสุดของเราด้วย ความแม่นก็ลดลงตาม ผมโดนมาแล้วแม่งโคตรทรมานเลย อัตรายิงโดนแทบไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งก็ไม่ได้ ยังต้องมานั่งลุ้น อาร์ เอ็น จี เอาครับ ว่าแม่งจะยิงโดนไหม ศัตรูในเกมนี้ที่เราก็จะเจออย่างเช่นครูผู้ชายที่จะวิ่งเข้ามาชาร์จตัวเรา มันไม่ทำ damage ครับ แต่มันจะลด stamina ของเรา และถ้าลดหมดก็จะเข้าฉากจบหนึ่งที่น้องโดนครูจับตัวได้ ศัตรูตัวที่สองก็จะเป็นนักเรียนชาย อันนี้จะค่อนข้าง ห้าสิบห้าสิบ ครับ บางครั้งก็วิ่งหนี บางครั้งก็วิ่งชาร์จเรา ลด stamina เหมือนครูครับ ส่วนตัวที่สามก็จะเป็นสาวยันเดเระครับ ที่หยิบมีดมาแทงเรา นางจะโผล่ออกมาด้วยความเร็วปกติก่อนสักพักหนึ่งครับ แล้วจะวิ่งสี่คูณร้อยวิ่งเข้าหาเรา และถ้าเข้าไปชิดตัวเราได้ นางจะใช้มีดแทงตัวเรา ทำให้ค่า stamina สูงสุดของเรานั้นลดลงได้เยอะพอสมควรครับ แถมนางจะโผล่แบบ random แบบบางครั้งเข้าสักห้องอยู่ๆก็เข้าตามมาเฉย หรือไม่ก็แย่สุดก็คือเพิ่งเริ่มเกมมาแม่งวิ่งมาแทงเราแล้วครับ ทางที่ดีสุดก็คือยิงให้ตายให้ไวที่สุดครับ ลั่นให้มันหมดแม็กไปเลย แล้วก็ไม่ก็รีบหนีออกจากห้องนั้นให้ไว แล้วถ้าแทงเราตายก็จะเข้าฉากจบอันสองคือน้องโดนสาวยันเดเระแทงตายครับ ถ้าเราอยู่รอดจนครบห้านาที ก็จะขึ้นฉากจบว่าน้องยอมตัวกับสว่านและสรุปผลคะแนนครับ เกณฑ์การให้คะแนนก็จะให้เป็น point ตามนี้ และยังมีคะแนนพิเศษถ้าเราสามารถฆ่าสาวยันเดเระ ผอ.โรงเรียน และตำรวจได้อีกด้วยครับ พอจบสรุปคะแนนนะครับ เราก็จะเอา point ไปซื้อปืนหรือซื้อ skill เพื่ออัปเกรดน้องให้เก่งขึ้นครับ โดยปืนแต่ละกระบอกนะครับก็จะมีค่า stat ที่ไม่เท่ากัน เช่นปืน จี เก้าสิบเอ็ด ที่ทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆ ซึ่งถือว่าสามารถ one shot ได้หมดทุกคนเลย แต่แรงดีดก็คือมันดีดแรงมาก ทำให้เปอร์เซ็นต์ความแม่นของเราต่อนัดเนี่ยครับลดลงไปเยอะมาก แถมยังยิงช้าอีก หรืออย่างจะพวกปืนลูกซองในเกมนี้ ทุกกระบอก one shot นักเรียนได้หมด แต่ก็จะขึ้นอยู่กับระยะการยิงด้วย ยิ่งยิงไกล damage ก็ยิ่งลดตาม แรงดีดทุกกระบอกนะครับสูงหมด แต่ความพิเศษของปืนเหล่านี้อย่างหนึ่งคือ ปืนพวกนี้นะครับมี passive ที่จะเพิ่มค่าความแม่นเริ่มต้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เรานะครับมีค่าความแม่นแบบไม่กด E อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากดก็จะเพิ่มได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกินมามันก็ไม่มีผลอะไรหรอกครับ มันไม่ได้บวก damage อะไรทั้งนั้น กับระเบิดของเกมนี้ที่จะขว้างออกไปเพื่อทำ damage one shot คนจำนวนมาก ซึ่งก็ยังมีแยกออกเป็นหลายชนิดอีก แต่ผมจะขอไม่พูดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษสักเท่าไหร่ ตัวเกมยังมี achievement ที่บางอันจะให้ point หรือปืนมาครับ ซึ่งถ้าคุณทำได้สำเร็จแล้วนะ และปืนแต่ละกระบอกที่ให้มาเนี่ยครับ แม่งปืน โอ พี ชัดๆแบบซองรัว ปืน full auto อะไรพวกนี้ครับ และถ้าคุณรู้สึกว่าเกมนี้มันยังง่ายไป คนยิงตายง่ายไป ศัตรูที่สู้ง่ายเหลือเกิน เกมนะครับยังมี hard mode มาให้เล่นอีก ในโหมดรอบนี้ครับ มันจะไม่บอกคุณว่าคุณนั้นฆ่าไปเท่าไหร่แล้ว ต้องดูสรุปท้ายเกมอย่างเดียวเท่านั้น และคนในเกมที่จะตายยากขึ้นครับ แบบมันยากจริงๆนะ เพราะว่าปืน damage เบาบางอันนี่คือยิงอย่างต่ำสิบถึงสิบห้านัดอะกว่าจะตายหนึ่งคนอะศัตรูพิเศษที่เพิ่มเข้ามาคือผอ.โรงเรียนกับตำรวจครับ ผอ.โรงเรียนครับ ปกติก็จะมากับลูกน้องที่ถือโล่มาด้วย และจะสุ่มเกิดอีก ตัวผอนะครับจะสามารถยิงเราจากระยะไกลได้ครับ ถ้าอยู่แนวยิงของมัน และมันยิง สองถึงสาม นัดเราก็ตายแล้วครับ แต่มันก็เหมือนกับเราเลยครับ คือมีโอกาสที่จะยิงโดนหรือไม่โดน ส่วนตำรวจก็จะมาช่วงท้ายๆหน่อย เหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที สุ่มเกิดเหมือนกัน อธิบายศัตรูแบบเข้าใจง่ายก็คือมันคือผอโรงเรียนแยกร่างสองคนครับ สู้ยากชิบหาย กระสุนปืนจะถูกจำกัดเป็นแม็กแบบพวกเกมยิงปืนสมจริงอะไรพวกนั้นนะครับ และอีกโหมดคือยูมิโหมด โดยตัวเรานะครับจะได้เล่นเป็นเด็กสาวที่อยู่ในข่าวเอามีดไล่แทงคนในโรงเรียนครับ ตัวเรานั้นจะไม่สามารถใช้ปืนหรือระเบิดได้ครับ ใช้ได้แต่มีดอย่างเดียว และคุณอาจถามครับว่ามึงให้มีดมามึงจะให้มาสู้กับพวกศัตรูไงวะ ผมจะบอกคุณเลยครับว่าแม่งไม่ต้องสู้ ตัวน้องนะครับมี passive วิ่งเร็วกว่าพวกศัตรูอีก และยังมี skill พิเศษคือถ้ากด Q ตอนค่า stamina เต็ม ตัวเรานะครับจะวิ่งพุ่งไปแทงด้านหน้า และถ้าโดนคนเนี่ยครับก็จะตายทันที แล้วก็จบเกมอะไรตามปกติครับ ไม่มี cutscene ใหม่ไม่มีอะไรทั้งนั้น มันก็มีแค่นี้แหละครับ และช่วงสุดท้ายก็คือสรุปทุกอย่างครับ และส่วนตัวผมมองว่าคุ้มครับสำหรับคนที่อยากลองหาอะไรแปลกๆใหม่ๆสนุกๆเล่นดู ในเรื่องก็ไม่ค่อยเล่าอะไรมากเท่าไหร่ครับ มันก็แค่เอาทุกปมของพวกก่อเหตุกราดยิงในชีวิตจริงมาใส่เป็น backstory ตัวละครหลักเรา และสวัสดีผู้ชมทั้งหน้าใหม่และก็หน้าเก่าด้วยครับ ช่องผมเป็นช่องเล็กๆที่เพิ่งเริ่มทำและวิวช่องก็ตกมาหลายสัปดาห์ติดเลยครับ ผมก็เลยอยากขอสักสิบถึงยี่สิบไลค์ได้ไหมครับ เอาจะขอกดติดตามเพิ่มด้วยก็ดีครับ เพื่อเติมไฟให้ผมในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับ บ๊ายบายครับ